เอาไว้ให้เขาหลุดเองนะคะนี่ อันนี้ก็ยังแข็งอยู่ อุ้ยหอมมากเลยทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน พบกับแม่ปูนะคะในช่องสมายแฮปปี้ชาแนลค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้อ่ะทุกคน วันนี้หลังเลิกงานนะคะทุกคนแม่ปูก็แวะมาดูผลผลิต ของ ไม้ที่เราปลูกไว้ไม่สิ ที่ปู่ปลูกไว้นะคะ ก็วันนี้แม่ปูเลิกงานแม่ปูเลิกงานคือทำงานตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้บ่าย 3แล้วนะคะทุกคน แล้วอากาศดีอากาศครึ้มฝนตกเมื่อคืนเนาะ ก็เลยจะมาดู แตงไทยแตงโมแล้วก็ฟักทองที่ปลูกไว้ที่ปู่ปลูกไว้ <laughs> พูดผิดที่ปู่ปลูกไว้นะแล้วทุกคน มันหอมมากมันสุกไปเยอะแล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปเก็บพร้อมกันค่ะ นี่มันสุก หอมมาก สุกแล้วนะทุกคน สุกสุกสุกไหนตรงไหน นี่ก็สุก อันนี้ก็ เราจะให้ขั้วเขาหลุดเองไหม จริงๆ เอาไว้ให้เขาหลุดเองนะคะนี่ แม่ปูก็จะบีบดูว่าถ้าเกิดเขายังแข็งอยู่ก็คือจะยังไม่เก็บนะคะ อุ๊ยอันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เหนียวอ่ะ ว้าย เหนียวเละตุ้มเป๊ะเลย ทั้งตื่นเต้นทั้ง อันนี้เป็นที่เราปลูกแบบ ไม่รดน้ำนะคะ ที่ปลูกแบบไม่รดน้ำ อันนี้ก็ยังแข็งอยู่ โอ้ยทุกคน นี่อะไร แตงไทย โอ้ยดูปู่เข็นไม้ ปู่พ่อมาทำอะไร เจอ อ๋อ ละไอ้ออมเลย ทุกคน เยอะอยู่นะ แตงไทย แตงไทยค่ะทุกคน เดี๋ยวเก็บฟักทองด้วยนะคะ แต่อันนี้เก็บแตงไทยก่อน แตงไทย อันนี้นี่สุกอ้วนได้ใหญ่ นี่ทุกคนขั้วมันหลุดง่ายมากเลย ถ้ามันแก่จัดก็คือขั้วหลุดง่ายเนาะ เย็นนี้เราได้กินแตงไทยนะคะ ว้ายหล่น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 ตุ๊บตัวเล็กหล่นนะคะ ทุกคนฟักทอง มันลูกเล็กก็จริงแต่มันแก่นแล้ว เดี๋ยวเก็บฟักทองต่อ โอ้อันนี้แก่เลยอ่ะฟักทองอ่ะ โอ้ย ทุกคน ถ้าไม่แน่ใจว่าแก่ไหมดูขั้วตรงนี้นะคะขั้วเขาเหลืองแล้วเนาะ แก่แล้ว อันไหนเขียวๆแบบนี้อยู่แม่ปุ๊จะยังไม่เก็บนะคะ จะเก็บไว้ให้เขาโตกว่านี้หน่อยเพราะว่า แค่ล็อตนี้ก็เยอะนะเนี่ย กินไม่รู้กี่วันจะหมด นี่ ชึบ ทุกคนมันมีแมงเจาะข้างล่างนะ ฟักทองเยอะขนาดนี้เราก็จะเอาไว้ทำ แกง เอาไว้แกง เอาไว้ต้มใส่ปลา นะทุกคนได้หลายอย่าง เอาไว้ทำขนม ไว้ทำสังขยา ได้หมดเลยนะ ได้หลายอย่าง เยอะแล้วอ่ะ ยังเหลือ เดี๋ยว จะเก็บไว้ได้อีกรอบนึง แต่ว่าจะเก็บลูกเนี่ย ได้อยู่เนี่ย นี่ นี่สองอัน ทุกคน เต็มครุแล้ว เหนื่อยค่ะทุกคน เหงื่อเต็มเลย ขนาดอากาศไม่ร้อนมากนะเนี่ย บ่ายสาม เหลืออีกอ่ะ เก็บไว้นานก็ไม่อร่อยนะคะ มันสุกเกินไปมันก็ไม่อร่อย เก็บค่ะ ใช่เฉาะแล้วเหรอตรงนี้ นี่แล้วก็กบคืน อันนี้ตะมุตะมิเก็บคืน โอ้ยทุกคนเหนื่อย
ได้
ทุกคนตรงนี้เป็นมันนะ ปู่ปลูกแบบไม่ต้องรดน้ำเหมือนกัน แต่ว่าเจอลูกวัวเข้ามากินหมดนะ มันเพิ่งแต่งอกออก แต่ก็ยังมีหัวให้เราเก็บกินอยู่ทุกคน โคตรมะม่วงขมิ้นแก้วดกมาก เต็มเลย นี่ค่ะทุกคน ลูกใหญ่แล้วก็มีนะ นี่ อีใหญ่มาก และพาทุกคนไปดู อันนี้จะเป็น อะไรนะ ลิ้นจี่ค่ะทุกคน ลิ้นจี่เรารอดแล้ว ออกดอกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดไหม ดอกลิ้นจี่ ทุกคน ไป เก็บ อย่างอื่นต่อ ไปเก็บแตงไทยใส่ถุง โอ้นี่ อึ๊บ นี่ อุ้ยหอมมากเลยทุกคน หอม เดี๋ยวเย็นนี้อันไหนที่สุกแล้วเราก็จะผ่ากินนะ จุบไหม นี่ ฮ่าเหนื่อย ทุกคนเห็นแม่ปูไหม คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้แม่ปูด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย